จากการระบาดของโควิด -19 ในเรือนจำนราธิวาสนะคะก็ทำให้ต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมานะคะโดยมีการใช้พื้นที่เรือนจำเก่าค่ะนอกจากนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะก็ยังสั่งการคุมเข้ม 7 มาตรการทุกเรือนจำทั่วประเทศค่ะ โดยที่จังหวัดนราธิวาสนะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ที่เรือนจำจังหวัดกำหนด 7 มาตรการคุมเข้มค่ะ 5 เมษายนถึง 5 พฤษภาคมอย่างเช่นงดเยี่ยมญาติที่เรือนจำงดนำผู้ต้องขังออกไปทำงานด้านนอกโดยทางเรือนจำก็เตรียมรับผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด -19 4 คนหลังจากไปร่วมกิจกรรมที่สุราษฎร์ธานีถ้าแพทย์เห็นว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะก็จะให้กักตัวที่ห้องแยกโรคแดน 6 แรกรับส่วนเจ้าหน้าที่ 14 คนค่ะเบื้องต้นตรวจไม่พบเชื้อแต่ว่าให้กักตัวที่บ้าน 14 วันแล้วก็มีการตรวจหาเชื้อจากผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ 184 คนค่ะนอกจากนี้เรือนจำก็ยังเตรียมโรงพยาบาลสนามที่แดน 2 สถานพยาบาลรองรับได้ประมาณ 200 คนนะคะแต่ถ้ามากกว่านั้นก็จะใช้แดน 6 แรกรับมาเป็นโรงพยาบาลสนามก็รองรับได้เกือบๆ 700 ค่ะ ส่วนภูเก็ตนะคะทางเรือนจำก็ตรวจหาเชื้อผู้ต้องขังและผู้คุมเรือนจำ 7 คนกักตัวสังเกตอาการไว้ก่อนค่ะอย่างเช่นปัตตานีก็เหมือนกันนะคะมีการนำเยาวชนและบุคลากรไปร่วมกิจกรรมรวม 133 คนตรวจคัดกรองจนครบแล้วก็ให้มีการกักตัวเฝ้าสังเกตค่ะ